บังลมจะไปเบอร์0ล้อมครับ12ปื้มกิโล63น้องเนย17ปื้มเบอร์0ลุงลำปาง77เวฟ24เติ้ลดอยหล่อ24มี2เบอร์ครับแบ็คนรกและ11เบียร์199ดิว ไปแล้ว
545ออฟรับรางวัลครับรองต้อมครับเรียนเชิญครับ
ปื้มขึ้นมาแล้ว17ปื้มมาแล้ว มึงจะมาหากูเพื่อ โอ้ย199ดิวดิว ไอ้ดิวไปมา โอ้โห จุดเกตสตาร์ทอ่ะจุดเหยียบสตาร์ทอ่ะเบอร์เสื้อลายอ่ะเอาชัดๆหน่อย ล้างเบอร์ให้มันชัดหน่อย ไอ้เติ้ลล้างเบอร์หน่อยมึงอ่ะ24เปล่า บังลมจะไปเบอร์0ล้อมครับ12ปื้มกิโล63น้องเนย17ปื้มเบอร์0ลุงลำปาง77เวฟ24เติ้ลดอยหล่อ24มี2เบอร์ครับแบ็คนรกและ11เบียร์199ดิว ไปแล้ว โอ้โห
545ออฟรับรางวัลครับรองต้อมครับเรียนเชิญครับ ปานพครับเรียนเชิญครับรับรางวัลครับ
รู้จัก จับก็ไม่ได้ก็หรอกจับคอจับคอ จับไม่ได้แล้วขวัญนะ เปิดขึ้นมาแล้ว ไอ้หมูเหนียว กูไปอกหักที่ไหนวะ มึงเอาน้ำใบบัวบกมาให้วะ17ปืนมาแล้วดีไอดียังเหมือนเดิมครับ ไอ้เว้ยโอ้ย199ดิวดิว ไอ้ดิว เอาผ้าใบมา โอ้โห แหมโชกกลับด้วย เปิดหมวกทุกคนเลยไม่ต้องรีบใส่หมวกเปิดหมวกทั้งหมด ถอดออกรอ เอาออกหมดเลย อ้าว ไอ้เติ้ลเอาเติ้ล รถอะไรเวฟ แน่ใจนะเวฟ เวลาเขาทำรถมึงไม่ดูเขาเลย แล้วมึงใส่โชคกลับเขาไปอีกเลยแม่เฮ้ยที่ไหน ไอ้เจ็ดกูไอ้เวฟเอ้ย ไอ้เวฟดันไปล้มอีก มึงจะมาหากูเพื่อ ผลการแข่งขันเข้าไปแล้ว5คันด้วยกัน ส่งผลการแข่งขันครับ ด้านหน้าสังเกต อันดับที่1ก็คงจะเป็นเบอร์17ไปแล้ว เปิดขึ้นไปแล้วสลับ17คนนะครับมายังไงใส่แบบนั้นนะครับ นี่ครับ17
บังลมมารับรางวัลเลยครับมา1 2 3เมื่อกี้ครับใครบังลมมาเลยมาแค่ไหนผมปล่อยแค่นั้นครับมา บังลมเมื่อกี้ครับมาเลย
โอ้โห
บังลมทั่วไปมาเลยมา
กูยุบสภากูก็มา ไอ้เสื้อฟ้าเสื้อเขียวเนี่ยไอ้คันที่ท้ายดูก็ดูพ่อมันนี่ โอ้สภาก็มา มึงให้ชัดเจนหน่อยดิ มึงอย่าบอกว่ามึงตีเองนะ เดี๋ยวกูดูก่อนอย่าเบียดกูสิ เออ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นของบังลมซุปเปอร์คัพมือใหม่เปิดหมวกครับ เอาแล้วบังลม ระวังด้วยนะ ดูโหยช็อตให้ด้วย นี่แหละอันดับหนึ่ง 2-2 ครับโหยช็อตด้วย
โอ้โห
กูเสียไปแล้ว
อ้าวชิบหายแล้ว
โอ้โห บันไลแล้วได้โหยช็อตแล้วเลิกเลย นี่แหละดูอันดับสองนี่เป็นไง199นะ ตกวางทั้งหมดหรือเปล่าว่า BID จะร้ายที่หนึ่งหรือเปล่าไอคนที่ยึดรถแม่งก็ยึดไม่ได้ว่าใช่รถกูหรือเปล่าแม่งไปแต่งซะจนไม่เป็นรถเป็นลาฮอนด้าส้มหล่นฮ่าฮ่า เอาส้มมาฝากไอ้ที่สองนี่เอาที่สองแม่งร้ายนะ มันร้าย ไอ้หนุ่มเก็บลำไยที่ผายวันนี้ใครไปเก็บลำไย ดูมาขี่รถ รถมันใช้ได้ด้วยขี่ดีด้วยเอาก็มันดิเอาก็มันดิเฮ้ยอย่าโดดอย่าโดดเดี๋ยวหักเดี๋ยวหัก อย่าหักเดี๋ยวหักอย่าโดดอย่าโดดขอร้องกูขอร้อง เอาละเอาละมึงไปออกนอกโดนแล้วเข้าในหมอบไปเลยไอ้บังลมเร็วบังลมเหยียบขยับโอ้โห ล้มอีกแล้วพี่ผมล้มอีกแล้วใครเห็นบ้างไม่มีใครเห็นกูยกต่อกูขี่ต่อนี่ ถ้าท่านไม่เห็นเดี๋ยวผมล้มช้าๆให้ดูอีกทีหนึ่ง